สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งบรูไนดารุสลามในโอกาสวันชาติของบรูไนดารุสลามซึ่งตรงกับวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2568 ความว่า สมเด็จพระราชาธิบดีฮัจญีฮัสนันโบเกียมูอิสซัดดีนวัดดอลละแห่งบรูไนดารุสลามบรรดาเสรีเบกวันในโอกาสวันชาติของบรูไนดารุสลาม หม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อฝ่าพระบาทและพระราชวงศ์ทรงมีพระพรรณนามัยสมบูรณ์และทรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อความผาสุกร่มเย็นและความวัฒนาถาวรของประเทศและประชาชนชาวบรูไนดารุสลาม ประเทศไทยให้ความสำคัญยิ่งต่อความสัมพันธ์ฉันมิตรกับบรูไนดารุสลามซึ่งถือเป็นประเทศแนวหน้าด้านเสถียรภาพความมั่นคงในหมู่ประเทศแห่งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยกัน จึงเป็นที่น่ายินดีที่ความสัมพันธ์อันใกล้ชิดระหว่างประเทศและประชาชนของเราได้พัฒนามาอย่างต่อเนื่อง กอบกับการแลกเปลี่ยนเยี่ยมเยือนระหว่างกันในทุกระดับรวมทั้งการสนับสนุนของฝ่าพระบาทได้ยังประโยชน์เป็นอเนกประการต่อความร่วมมือในระดับทวิภาคีและภายในกรอบความร่วมมืออาเซียน เราจะยังคงมุ่งมั่นยกระดับความร่วมมือทั้งในด้านการค้าการลงทุนความมั่นคงทางอาหารและสิ่งแวดล้อมอันจะนำมาซึ่งความเจริญก้าวหน้าและประโยชน์สุขแก่ประเทศและประชาชนของเราทั้งสองสืบไป พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังสมเด็จพระจักรพรรดิแห่งญี่ปุ่นในโอกาสวันชาติของญี่ปุ่นและวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระจักรพรรดิแห่งญี่ปุ่นซึ่งตรงกับวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2568 ความว่า สมเด็จพระจักรพรรดินารุฮิโตะแห่งญี่ปุ่นกรุงโตเกียว ในโอกาสการเฉลิมฉลองวันชาติและวันคล้ายวันพระราชสมภพของฝ่าพระบาท หม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีเพื่อฝ่าพระบาทและพระราชวงศ์ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและทรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อความสำเร็จและความก้าวหน้ารุ่งเรืองยิ่งขึ้นของประเทศและประชาชนชาวญี่ปุ่น มิตรภาพสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศไทยกับญี่ปุ่นที่มีมาอย่างยาวนานมั่นคงนั้น นอกจากจะจรรโลงเสริมสร้างด้วยสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างพระราชวงศ์ของเราทั้งสองแล้ว ยังตั้งมั่นอยู่ด้วยมิตรไมตรีและการติดต่อสัมพันธ์ที่แนบแน่นในระดับประชาชนรวมทั้งความร่วมมือระหว่างกันในทุกระดับอีกด้วย หม่อมฉันเชื่อมั่นว่าความสัมพันธ์กอบกับความเป็นหุ้นส่วนรอบด้านระหว่างกันโดยเฉพาะด้านการค้าและการลงทุนสิ่งแวดล้อมการพัฒนาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวการเกษตรและป่าไม้จะเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปอันจะนำมาซึ่งประโยชน์สุขและความเจริญก้าวหน้าแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายเป็นอเนกประการพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมวิ่งในงานการแข่งขันวิ่งโครงการ Run for Wheels วิ่งเพื่อให้หมาได้วิ่งครั้งที่ 4 วันนี้เวลา 4:54 นาทีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนทรงร่วมวิ่งในงานการแข่งขันวิ่งโครงการ Run for Wheels วิ่งเพื่อให้หมาได้วิ่งครั้งที่ 4 ซึ่งมูลนิธิศาสตราจารย์ดร.จักรพิชัยรณรงค์สงครามคณะสัตวแพทยศาสตร์สมาคมนิสิตเก่าสัตวแพทยศาสตร์และสมาคมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ร่วมกันจัดขึ้นเพื่อรณรงค์และส่งเสริมให้บุคลากรและนิสิตของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์รวมถึงประชาชนให้ความสำคัญกับการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพตลอดจนเป็นการสร้างสัมพันธภาพที่ดีระหว่างเจ้าของกับสัตว์เลี้ยงทำให้ผู้ที่มีสัตว์เลี้ยงได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นและวิธีการดูแลสัตว์เลี้ยงให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมอันจะส่งผลทำให้สัตว์เลี้ยงมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น รายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายจะนำไปจัดทำวีลแชร์ให้แก่สัตว์พิการสมทบทุนสร้างโรงพยาบาลคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์รวมทั้งสนับสนุนโครงการธนาคารเลือดเพื่อสัตว์เลี้ยงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในการนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงกดแตรสัญญาณปล่อยขบวนนักวิ่งและนักวิ่งพร้อมสุนัข จากนั้นทรงร่วมวิ่งระยะทาง 10 กิโลเมตรโดยจุดสตาร์ทเริ่มที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบคณะสัตวแพทยศาสตร์โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ผ่านหน้าหอประชุมใหญ่ไปตามเส้นทางถนนจันทรสถิตเลี้ยวขวาหน้าสำนักพิพิธภัณฑ์และวัฒนธรรมทางเกษตรเข้าถนนสุธรรมอารีกุลผ่านถนนไพฑูรย์อิงคสุวรรณ เลี้ยวซ้ายเข้าถนนจักรพันธ์ถนนสุวรรณวาจกกสิกิจเข้าทางคณะวนศาสตร์กลับเส้นทางเดิมและเข้าจุดเส้นชัยณอาคารเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบคณะสัตวแพทยศาสตร์โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยกิจกรรมครั้งนี้แบ่งการแข่งขันออกเป็น 3 ประเภทได้แก่ระยะทาง 10 กิโลเมตรระยะทาง 5 กิโลเมตรและระยะทาง 3 กิโลเมตร เมื่อทรงวิ่งถึงจุดเส้นชัยแล้ว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายดำรงศรีพระรามรักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญที่ระลึกและโล่ประกาศเกียรติคุณสำหรับสุนัขหลวงวินเทอร์ จากนั้นพระราชทานถ้วยรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการแข่งขันระยะทาง 10 กิโลเมตรประเภทชายประเภทหญิงและประเภทนักวิ่งพร้อมสุนัข โอกาสนี้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์แก่รักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เพื่อสมทบทุนในกิจกรรมของคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ทั้งนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญของการออกกำลังกายและทรงเป็นแบบอย่างให้กับประสบนิกรชาวไทยให้หันมาสนใจในการออกกำลังกายรวมถึงการเล่นกีฬาเพื่อให้มีสุขภาพที่ดี สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตณกรุงเบิร์นเฝ้าทูลละอองพระบาทก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับประเทศไทย
วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 8 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของสมาพันธรัฐสวิสซึ่งช้ากว่าประเทศไทย 6 ชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปห้องกรีนซาลอนโรงแรมแกรนด์รีสอร์ทบารากาสพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางสาวพันนภาจันทรารมเอกอัครราชทูตณกรุงเบิร์นข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบิร์นผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบกและรักษาราชการผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปารีสและรักษาราชการผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบกประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบิร์นผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเรือและรักษาราชการผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโรมผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเรือและรักษาราชการผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงมาดริดเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึกในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสมาพันธรัฐสวิสระหว่างวันที่ 17 ถึง 22 กุมภาพันธ์ 2568 จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินจากโรงแรมแกรนด์รีสอร์ทบารากาสไปออโตกริลรัชเตเชอร์แฮร์ริสแบ็กนอร์ทไปนครซูริก เวลา 12 นาฬิกาเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารห้องรับรองพิเศษท่าอากาศยานซูริกนครซูริก นายอูสแฮซิกหัวหน้าห้องรับรองพิเศษท่าอากาศยานซูริกนางสาวพันนภาจันทรารมเอกอัครราชทูตณกรุงเบิร์นพร้อมด้วยผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารประจำสถานเอกอัครราชทูตและข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบิร์นเฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จหลังจากมีพระราชปฏิสันถานด้วยผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ TG 971 เสด็จพระราชดำเนินจากนครซูริกสมาพันธรัฐสวิสกลับประเทศไทย การเสด็จพระราชดำเนินเยือนสมาพันธรัฐสวิสในครั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้ทอดพระเนตรการดำเนินงานของศูนย์วิจัยเนสเล่เมืองโลซานพบว่าอาหารเป็นเรื่องสำคัญทำให้มนุษย์มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงเนสเล่พยายามค้นคว้าวิจัยผลิตภัณฑ์ต่างๆโดยคำนึงถึงคุณภาพสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัยของผู้บริโภคนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์ลดการใช้น้ำตาลและเกลือในปริมาณมากช่วยชีวิตมนุษย์ให้สุขภาพดีมีอายุยืนยาวและไม่อ้วนพยายามคิดค้นบรรจุภัณฑ์ใหม่ที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้และย่อยสลายง่ายเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ส่วนที่องค์การวิจัยนิวเคลียร์ยุโรปหรือเซิร์นการค้นคว้าวิจัยของเซิร์นเรื่องจักรวาลและการกำเนิดของมนุษย์ช่วยให้เรามีความรู้เกี่ยวกับตัวเราว่ามาจากไหนเรียนรู้ดวงดาวและยังมีผลพลอยได้จากการค้นคว้าวิจัยนี้ทำให้พบรังสีหรือคลื่นแสงต่างๆที่นำไปใช้ประโยชน์เช่นรักษาโรคมะเร็งการสื่อสารของนักวิทยาศาสตร์ทำให้เกิดเว็บไซต์ที่ขณะนี้นำไปใช้กันอย่างแพร่หลายทั่วโลกสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประเทศไทยร่วมมือกับเซิร์นเสด็จพระราชดำเนินเยือนเซิร์นแล้ว 6 ครั้งในช่วง 25 ปีที่ผ่านมานับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ทำให้นักวิจัยของประเทศไทยได้มีโอกาสเข้าร่วมงานวิจัยและพัฒนากับเซิร์นซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์แนวหน้าของโลก โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล 50 วัน พระราชทานศพหม่อมเจ้าอุทัยเที่ยงชยางกูล วันนี้เวลา 16 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล 50 วัน พระราชทานศพหม่อมเจ้าอุทัยเที่ยงชยางกูล ณ ศาลา 11 วัดมกุฏกษัตริยารามเขตพระนคร หม่อมเจ้าอุทัยเที่ยงชยางกูลประสูติเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2473 ทรงเป็นพระธิดาในพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นพงศาดีศรมหิบอดีตองคมนตรีในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและหม่อมแหวนสุรีชยางกูลณอยุธยาสกุลเดิมบุญยมาลิก และทรงเป็นพระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชรัชกาลที่ 4 ทรงสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนราชินีและทรงงานที่กรมการบินพาณิชย์กระทรวงคมนาคมจนกระทั่งทรงเกษียณอายุราชการในปี 2533 หม่อมเจ้าอุทัยเที่ยงชยางกูลสิ้นชีพิตักษัยด้วยภาวะเลือดออกในทางเดินอาหารเมื่อวันที่ 5 มกราคม 2568 สิริชนสา 94 ปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานตะกร้าสิ่งของแก่ญาติเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ วันนี้เวลา 14:30 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอภพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ร้อยตำรวจโทอานันต์สุวรรณชาตรีจ่าสิบตำรวจประสิทธิ์สุนทรกิจ10ตำรวจโทคณิศรสุวรรณรัตน์10ตำรวจโทสหภาพเกิดทิพย์10ตำรวจโทเทพพิทักษ์วิสุทธิ์10ตำรวจตรีอำนาจโอมณีและ10ตำรวจตรีธนกฤษลิ้มสันติธรรมเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุกลุ่มก่อความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ลอบวางระเบิดบริเวณริมถนนสาย 410 ยะลาเบตงหน้าร้านมินิบิ๊กซีสาขาบันนังสตาหมู่ที่ 2 ตำบลบันนังสตา อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลาเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2568 และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลยะลาสิริรัตนรักษ์อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา พระมหากรุณาที่เจ้าหน้าที่ตำรวจทั้ง 7 รายได้รับพระราชทานในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ
วันนี้อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรลงพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้แล้วก็ต้องถือว่าเป็นข่าวใหญ่นะคะเพราะว่ามีการกล่าวขอโทษผู้เสียหายจากเหตุการณ์ตากใบค่ะโดยได้พูดคุยกับกลุ่มผู้นำศาสนาถึงเรื่องนี้ด้วยในช่วงที่ตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นยืนยันว่ามีความตั้งใจและห่วงใยประชาชนแต่ว่าการทำงานย่อมมีการผิดพลาดเกิดขึ้นได้และขอให้หันกลับมาแก้ไขปัญหาด้วยกันติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
ครับขณะนี้ผมอยู่ที่ TK Park อำเภอเมืองจังหวัดยะลา อีกจุดหนึ่งที่อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรในฐานะที่ปรึกษาประธานอาเซียน นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ลงมาในพื้นที่เพื่อหารือและแก้ไข